สวัสดีครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ วันนี้มีโอกาสได้อยู่นะครับ ที่ระยองก็ มีเพื่อนๆสั่งข้าวปลามานะครับ ถ้าผมอยู่ก็ผมจะจัดการแพ็คลงใส่กล่องให้เองนะครับ คือโยกย้ายมาจากตู้พักนะครับ ที่เก็บอาหารไว้นะครับ หรือในโกดังในบ้านนะครับ มีอีกหนึ่งห้องนอนสำหรับที่จะเก็บอาหารปลาเราไว้โดยเฉพาะนะครับ เพื่อป้องกันพวกหนูหรือแมลงต่างๆที่รบกวนนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่มา ในขณะที่ผมไม่อยู่ก็สามารถมาเปิดเลื่อนหยิบกันเองได้ตามอัธยาศัยนะครับ เหมือนที่เราเคยเคยทราบกันอยู่แล้ว เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเราก็จะทราบดีนะครับ ว่าเวลาผมไม่อยู่สามารถมาหยิบกันเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะแกรงสะดือบ่อนะครับ ตะแกรงสะดือบ่ออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ skimmer นะครับ skimmer รวมถึงจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์หรือพวกยาพวกสเปรย์ม่วงนะครับ กาน่านะครับ ยาฉีดเข็มฉีดยาอยู่นี่นะครับ หยิบไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่ใช้บริการกันประจำอยู่ก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่เอามาวางตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะทำการแพ็คนะครับ วันนี้มีโอกาสได้อยู่ระยองก็อยากจะแพ็คเองบ้าง โดยปกติแล้วเนี่ยบริษัท เจ แอนด์ ที นะครับโลจิสติกจะทำการแพ็คให้ผมเรียบร้อย คือเด็กๆเนี่ย จะเข้ามารับอาหารแล้วไปแพ็คที่ สำนักงานออฟฟิศของ เจ แอนด์ ที กันเลยนะครับ แต่ถ้าวันไหนผมอยู่ก็จะแบ่งเบาภาระเด็กๆโลจิสติกกันไปนะครับ ก็จะแพ็คให้ ทั้งหมดเนี่ยจะไปไหนกันบ้างนะครับอ่าสิบสองถุงหรือสองลังเนี่ยจะไปที่อำเภอตะกั่วป่านะครับ เดี๋ยวจะแพ็คลงสองลังนี้นะครับ อของคุณทวีนะครับ ตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับ แล้วก็อีกสองถุงนี้จะไปที่กทมครับบึงกุ่มนะครับ ของคุณวีระชัยนะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจขนาดห้ากิโลทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านหลังผมตรงนี้นะครับนี่อวนเขียวนะครับ วัสดุกรองบ่อปลาคาร์ฟก็จะวางไว้ที่บ้านเนี่ยเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ถุงก็แล้วแต่ความสะดวกเพราะว่าพื้นที่ในการวางเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ พอหมดก็จะเอาของจากโกดังมาวางให้เพื่อนๆได้หยิบกันนะครับอ่ะ ทีนี้อาหาร RAYONG KOI FOOD ไหนๆก็ทำคลิปกันแล้วนะครับ ได้เวลาให้อาหารปลาเด็กๆพอดีนะครับ ที่ RAYONG KOI FISH FARM เนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าเราใช้ RAYONG KOI FOOD ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกบ่อนะครับ ทุกบ่อมาดูบ่อนี้กันนะครับ อ่าหิวข้าวหรือยัง ได้เวลากินก็ต้องกินนะครับ วันนี้มีโอกาสอยู่บ้านนะครับ ทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆไม่ต้องถามเลยว่าหิวหรือเปล่านะครับ เมื่อเช้ากินไปมื้อหนึ่งนะครับ ตอนนี้น่าจะทิ้งเที่ยงนะครับ กินข้าวในสามมื้อเหมือนคนเลยนะครับ บ่อนี้จะหนาแน่นหน่อยนะครับ บ่อนี้น้ำประมาณเพียงหกตันเองนะครับ ห้าถึงหกตันประมาณนี้นะครับ แต่เราก็ดูคุณภาพน้ำนะครับ เมื่อปลาเยอะแต่ปลาตัวเล็กเราก็ต้องดูระบบกรองให้ดีให้สะอาดนะครับ ปลาในนี้มีทั้งปลาที่พร้อมส่งประกวดแล้วก็ปลาที่ประกวดและได้รางวัลแล้วนะครับ รวมถึงปลาที่เพื่อนๆซื้อและฝากเลี้ยงกันไว้นะครับ ทุกบ่อนะครับ บ่อนู้นผมเพิ่งย้ายปลาไปรวมนะครับ ประมาณสี่ตันอ่าอันนั้นไม่ขออนุญาตพาไปดูนะครับ เดี๋ยวจะตกใจกันเพิ่งย้ายเพิ่งรวมปลา RAYONG KOI FOOD กับข้าวปลา ที่เพื่อนๆรอคอยกันนะครับจัดส่งให้อย่างต่อเนื่องนะครับบางทีผมก็มีเวลาทำคลิปบ้างโพสต์บ้างไม่มีเวลาบ้างก็เพื่อนๆก็ทัก เข้ามาทางไลน์ซื้อกันอย่างต่อเนื่องต้องขอบพระคุณเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟทุกๆท่านนะครับอ่ามาดูบ่อนี้อีกบ่อหนึ่งครับ คุณภาพน้ำต้องบอกว่าเป็นที่ประทับใจเลยนะครับ แต่ความมุ่งหวังแรกของเราคือสุขภาพปลาต้องมาที่หนึ่งนะครับ สุขภาพปลามาดีศักยภาพปลา ออกมาสวยงามนะครับ แล้วคุณภาพน้ำ ที่ตามมาก็เป็นที่น่าประทับใจ เพื่อนๆที่ยังไม่มีโอกาสได้ลองใช้ เมื่ออาหารที่ท่านใช้อยู่มีวาระหมดลงลองใช้ดูนะครับ ลองใช้กันดูเราจะประทับใจ ผมตั้งใจทำอาหารนี้ขึ้นมาใช้เวลาหนึ่งปีหรือร่วมๆสองปีนะครับ กว่าจะผลิตออกมาจำหน่ายให้กับเพื่อนๆได้ คือต้องการให้ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยมีศักยภาพและคุณภาพสุขภาพที่ดี เมื่อผมประทับใจในรูปแบบการ test เป็นปีๆเนี่ย เกินหนึ่งปีด้วยซ้ำไปนะครับ ช่วงเวลาที่ test ก็ ถึงจะมีการนำ มาวางจำหน่ายให้กับเพื่อนๆได้ไปใช้กันนะครับ ดูคุณภาพน้ำนะครับ บ่อนี้ประมาณสิบตันปลาประมาณสิบกว่าตัวเกือบยี่สิบตัว นะครับ ก็กินต้องบอกว่าไม่ธรรมดาต่อมื้อ ทั้งคุณภาพน้ำและก็สุขภาพของปลารวมถึงศักยภาพของปลานะครับ เมื่อปลาได้รับ วัตถุดิบจากข้าวปลาที่มีคุณประโยชน์เพียงพอเนี่ย เขาจะ เปล่งเรื่องของ ศักยภาพของคุณภาพของเขาออกมาให้เราเห็นเองนะครับ ไม่ต้องไปเร่งอะไรใดๆเลยนะครับ แต่ต้องมั่นใจว่าวัตถุดิบที่นำมาผลิตข้าวปลาจะต้องดีเพียงพอสดใหม่เสมอนะครับ บ่อนี้ส่วนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปลาที่ประกวดแล้วก็ปลาเพื่อนๆฝากเลี้ยงนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไป บ่อหลังบ้านกันนะครับ โอ้บรรยากาศชุ่มฉ่ำครับวันนี้ฝนเพิ่ง ตกไปนะครับเพิ่งหยุดตกไป จริงๆแล้วปกติเวลาฝนตกเนี่ยผมไม่ค่อยให้อาหารนะครับ พอดีวันนี้ทำคลิปนะครับ มาฝากเพื่อนๆก็เลยมาโยนอาหารให้หน่อย อ่า มาดูเมื่อสักครู่นี้เป็นเม็ดเล็กนะครับไซส์ S อันนี้ไซส์ M นะครับ ไซส์ M ขนาดประมาณสี่มิลนะครับ บ่อนี้จะเป็นหลากหลายนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ บ่อนี้จะมีทั้งตันโจ มีทั้งโชวาโคฮากุ ชิโร่ ฮิอุซุริ คาราชิ ศูนย์รวมนะครับ บ่อนี้ครับ มีทุกสายพันธุ์เลยนะครับ มีซูซุย มีอะไรอีกโอกอนนะครับ สองบ่อนู้นนะครับ สองบ่อนู้นก็จะเป็นปลาที่เพื่อนๆฝากเลี้ยงไว้นะครับ อ๋อบ่อใหญ่นี้ บ่อใหญ่นี้ประมาณสามสิบตันนะครับ น้ำประมาณสามสิบตันนะครับ ส่วนบ่อนี้ประมาณห้าถึงหกตัน ปลาที่เพื่อนๆฝากเลี้ยงกันไว้นะครับ รวมถึงบ่อนี้ประมาณสี่ตันนะครับ บ่อนี้ประมาณสี่ตัน อันนี้ปลาฝากเลี้ยงทั้งหมดนะครับ ปลาฝากเลี้ยงในนี้นะครับ มีไซส์ถึงห้าสิบห้าถึงหกสิบแล้วนะครับ คืออยู่กับผมเนี่ยปลาที่เพื่อนๆซื้อแล้วแล้วใครยังไม่พร้อมรับปลาไปสามารถฝากเลี้ยงได้ระยะยาวฟรีๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าเรารับประกันชีวิตปลาสามสิบวันเท่านั้นนะครับถ้ามีอุบัติเหตุใดๆก็ถ้าเกินสามสิบวันก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับ แต่ถ้าอยู่ภายในสามสิบวันเนี่ยเราสามารถคืนเงินแล้วก็เปลี่ยนปลาตัวใหม่ให้ได้นะครับก็อยู่ที่ความพึงพอใจคุยกันได้ครับ ฟาร์มเล็กๆที่ระยองครับ RAYONG KOI FISH FARM อาหารปลาคาร์ฟ RAYONG KOI FOOD ครับกินได้กับปลาทุกสีทุกสายพันธุ์นะครับ ปลาที่มีสามสีเนี่ยขาวดำแดงโชว่าเนี่ยหรือโคฮกุขาวแดงหรือตันโจโคฮกุขาวแดงครับหรือรวมถึงโอก้อนต่างๆเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับสีสวยงามนะครับ คือเราไม่ได้มีอาหารเร่งสีใดๆนะครับส่วนปลาที่เขาแสดงศักยภาพเขาออกมานั่นหมายความว่าวัตถุดิบที่เราให้ นำมาผลิตเนี่ยให้ปลาเราได้กินเนี่ย คือเราทำเพื่อสุขภาพของปลา พอปลามีสุขภาพที่ดีเนี่ยเขาจะดึงศักยภาพของเขาออกมาเองนะครับ เพื่อนๆต้องใช้นะครับใช้แล้วก็ อยากขอความกรุณาใช้ให้เกินเดือนครึ่งขึ้นไปเข้าสู่เดือนที่สองเนี่ยเพื่อนๆจำอัตลักษณ์ปลาของเพื่อนๆเองก่อนที่จะให้และหลังให้ไปแล้วเดือนครึ่งถึงสองเดือน จะมีความเปลี่ยนแปลงในทิศทางบวกชัดเจนแล้วก็ประทับใจแน่นอนนะครับ ปลาของเพื่อนๆโดยเฉพาะปลาที่เป็นปลาใหญ่ปลานิไซซันไซยนไซขึ้นไปแล้วเนี่ยสองสามสี่ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่และมักจะว่ายเคลื่อนตัวได้ช้าลงนะครับเสี่ยงต่อการเป็นซิงค์ต่างๆพวกนี้ เมื่อกินอาหารปลาคาร์ฟ RAYONG KOI FOOD ซึ่งมีวิตามินที่อุดมสมบูรณ์นะครับรวมถึงมีคอลลาเจนที่ทำให้ สุขภาพของปลากล้ามเนื้อปลาแข็งแรงเนี่ย มันจะทำให้ปลามีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ต้องใช้เวลาประมาณสักเดือนครึ่งหรือสองเดือนขึ้นไปครับทุกสิ่งอย่างครับต้องต้องไม่เร่งจนเกินไปนะครับ ต้องลองใช้ด้วยตัวเองครับเราจะทราบว่า ทำไมเราใช้เวลา test กันนานเป็นปีหรือปีกว่ากว่าจะผลิตกว่าจะคลอดอาหารออกมาได้นะครับ RAYONG KOI FOOD ปลาสีแดงก็สีไม่ drop นะครับปลาก็ยังสีสดใสสว่างสวยงามนะครับ พอเขากินเข้าไปแล้วโดยเฉพาะมีในส่วนของคอลลาเจนเนี่ยคอลลาเจนจะไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ปลามีสุขภาพที่แข็งแรงกล้ามเนื้อปลาแข็งแรงเมื่อเขากล้ามเนื้อแข็งแรงสุขภาพเขาดีเนี่ยพื้นฐานเดิมเขามีอยู่มีสีอะไรบ้างผิวพรรณเขาเป็นแบบไหนเขาจะส่งเสริมสนับสนุนให้พื้นฐานของตัวเขาเองดีขึ้นตามลำดับนะครับอย่างยั่งยืนครับต้องบอกว่าเป็นเป็นการดีขึ้นแบบระยะยาวนะครับระยะยาว รวมถึงจะมีพวกซินไบโอติกนะครับพวกจุลินทรีย์ช่วยย่อยนะครับ มีครบเครื่องนะครับในอาหารของเราถุงนี้นะครับ RAYONG KOI FOOD ครับ RYK ต้องลองใช้กันครับประทับใจแน่นอนใช้ให้ถึงเดือนครึ่งเข้าสองเดือนผมมั่นใจว่าทุกคนประทับใจ เพราะเรา test กันมาเป็นปีๆนะครับปีเศษๆโดยซ้ำไปนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกทุกท่านครับ RAYONG KOI FISH FARM RAYONG KOI FOOD ขอบพระคุณครับ